อย่าลืมนะคะ ฝากสปอนเซอร์ใจดีของทางเรากันหน่อยเลย ร้าน CookieLand Shop นะคะ บริการเติมเกมนะคะ หลากหลายเกมเลยนะคะ เติมสนุกไม่สะดุดนะคะ ต้อง CookieLand Shop เท่านั้นนะคะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ต้อง CookieLand Shop เลยค่ะทุกคนนะคะ ฝากมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ เซฟให้ contact นะคะ อยู่ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วสามารถดูกันได้เลยนะทุกคน สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ อยู่กับช่อง 8bahtz ค่ะสำหรับในส่วนของ CookieRunKingdom นะคะ เนื่องจากว่ามีคนมาสอบถามเนาะว่าปัจจุบันเนี่ยจะต้องใช้ตัวไหนในการลงด่านนะคะ ซึ่งปัจจุบันถึงแม้ว่าด่านใหม่อาจจะยังไม่เข้ามาในตอนนี้นะคะ แต่ก็จะมีโหมดต่างๆเนาะให้เราเนี่ยได้เข้าไปลองเล่นกันค่ะ หรือสำหรับใครนะคะเพิ่งกลับมาเล่นเนาะก็อยากจะฝ่าด่านเก่าๆนะคะ ว่าใช้ตัวไหนกันบ้างเดี๋ยววันนี้เซฟจะจัด TierList ให้นะคะ อาจจะเป็น 3 อันดับแรกนะคะ ที่อาจจะให้ช่วยนะคะ ปั้นตัวมาเนาะแล้วก็เล่นกันนะคะ ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยลงด่านได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ โอเคเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยไปดูพร้อมกันเลยนะคะ โอเคค่ะ ในส่วนของการลงด่านนะคะ หลายคนถามว่าตัวนี้ปั้นดีไหมตัวนี้ปั้นดีไหมนะคะ ถ้าเกิดพูดถึงเซตแรกนะคะ ที่เซตจะแนะนำให้กับการปั้นนะทุกคนนะคะ ก็คือจะเป็นเซตของแถวบนเลยค่ะ ตัวที่เราจะได้รับฟรีนะคะ จะมีในส่วนของ1เลยค่ะชูครีมจากการสุ่มบอสกิลนะคะเยติเนาะนะคะ ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ค่ะถ้าเกิดเราไม่มีตัวแท้งนะคะ ใช้เป็นน้องเยติก่อนได้ หรือถ้าเรามีตัวแท้งแล้วเราอยากได้ตัวฮิลเราก็ค่อยแลกเป็นตัวของน้องครีมสดตรงนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูของ tier SS ก่อนเลยนะคะ ในส่วนของตัว อัศนีนะคะ เป็นตัวหนึ่งที่อาจจะสุ่มยากใช่ไหมทุกคน ถ้าไม่มีไม่เป็นไร เดี๋ยวเราใช้ damage ตัวอื่นแทนก็ได้เหมือนกันนะคะ ในกรณีที่ เราแบบว่า full team ที่สุด เพราะว่าเซตรู้สึกว่าเซตนี้ค่ะ ถ้าปั้นมาเนาะเลือกตัวแท้งนะคะ สักเป็นเยติก็ได้หรือไม่ใช่ก็แล้วแต่นะคะ จะเปลี่ยนจากเยติเป็นตัวของจอมโจรก็ได้เนาะ แล้วก็ใช้2เนี้ยตัวฮิลเซตรู้สึกว่าเซตเนี้ยมันพาลงด่านได้เยอะมากๆ ถ้าเกิดเจอบอสก็ยังสามารถเล่นได้ เพราะว่าเคมูเล่ค่ะจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำ damage เดี่ยวได้ดีมากๆ เคลียร์บอสได้ไวสุดๆนะคะ จากที่เคยไปลองลงมาดูเนี่ยรู้สึกว่า เซตนี้นะคะปั้นไม่ยากมากนะคะ ตัวของ epic 2ตัวเนาะหรือตัวของจอมโจรกับตัวของ แคมเร่สามารถแลกในไมเลทก็ได้ หรือกล่องอะค่ะที่เขาจะแจกในส่วนของชิ้นส่วนเนาะในส่วนของหินวิญญาณ ตัวละครที่เขาแจกฟรีตรงนี้ค่ะมันจะเริ่มแจกในส่วนของแคมเร่กับตัวของจอมโจรละ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ2ตัวนี้เนี่ยเราสามารถได้รับฟรีถ้าเกิดเราเล่นกิจกรรมบ่อยๆ หรือแบบช่วงอีเวนต์กำลังมาบางทีมันจะมีให้แลกนะคะ เอาเพชรซื้อกล่องตรงนี้ หรือเป็นเหรียญไมเลทแลกในร้านค้านะคะ ตรงนี้เนี่ยถือว่าอำนวยความสะดวกมากๆเลย ต่อมาค่ะนะคะในส่วนของ Mythic Flower เนาะถ้าไม่มีไม่เป็นไรค่ะใช้เป็นตัวของน้องครีมสดก็ได้หรือลองดูกิจกรรมเนาะว่ามันยังมีให้สุ่มแจกหรือเปล่านะคะตรงนี้แต่ละตัวใช้เป็นท็อปปิ้งอะไรบ้างอันนี้ค่ะเป็นคีล้วนปั้นมาทีลง arena ได้เหมือนกันตรงนี้นะคะใช้ได้ยันตีบอสกิลนะคะศึกแห่งผู้พิทักษ์เนาะแล้วก็ในส่วนของ arena อาจจะใช้ได้บางทีมก็ได้เหมือนกันนะคะตรงนี้สำหรับตัวของจอมโจรเป็นลดความเสียหายล้วนหรือ cool time ล้วนก็ได้ค่ะอยู่ที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะมีในส่วนของท็อปปิ้งไหนซะส่วนใหญ่หรือจำนวนดาวหรือจำนวนเลเวลของน้องเนี่ยเยอะหรือเปล่านะคะ ต่อมาค่ะในส่วนของแคมบูเร่นั่นเองนะคะในส่วนของแคมบูเร่เนาะก็โจมตีล้วนเลยค่ะทุกคน ชูครีมค่ะเป็นคีล้วนนะคะแล้วก็ทำ candy วิเศษด้วยล่ะเพราะว่าถ้ายิ่งทำ candy วิเศษเนี่ยน้องจะยิ่งเก่งนะคะแล้วก็ heal เนี่ยค่อนข้างแรงมากๆเลย Mythic Flower นะคะช่วง EP หลังๆน้องต้องใช้น้องแล้วนะคะในการช่วยเนาะในการฟื้นฟูนะคะต่างๆเนาะแล้วก็ไหนจะมีลังใหม่เนาะที่ช่วยอีกตรงนั้นนะคะก็เลยจะเป็นตัวที่ค่อนข้างใช้เยอะมากๆก็ปั้นไว้ดีมากๆเลยค่ะลงบอสกิลก็ได้เหมือนกันนะ เยติค่ะได้รับฟรีนะคะจากการสุ่มนะตัวของน้ำตาลนะคะบริสุทธิ์มั้งถ้าเซฟจะไม่ผิดที่เป็นผลึกน้ำตาลนะทุกคนเอาไปสุ่มนะคะวันละ3ที อันนี้คือสิ่งที่เซฟแนะนำมากๆเลยในส่วนของ tier SS นะคะต่อมาค่ะ tier S นะคะทุกคนก็จะค่อนข้างไม่แตกต่างจากเดิมมากเท่าไหร่ตัวใหม่ๆที่เข้ามานะคะก็จะมีบางตัวเนาะที่เซฟเนี่ยเอาขึ้นเป็น tier S นะคะเพราะว่า ใช้แล้วดีจริงนะคะแล้วก็ทุกคนเนี่ยได้ใช้แบบปั้นแบบยาวๆเพราะว่าเข้าใจนะคะว่าวัตถุดิบของแต่ละคนเนี่ยมีไม่เท่ากันนะคะซึ่งมันจะค่อนข้างจำกัดในส่วนของวัตถุดิบมากๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็เลยจะ ค่อนข้าง fix ตัวนิดหนึ่งเซฟก็เลยอยากจะแบบพยายามเจาะลึกให้เนาะว่าใครใช้อะไรบ้างแล้วก็ตัวไหนใช้อะไรนะคะทุกตัวเลยนะคะจะเน้นออฟลองลดความเสียหายนะคะตรงนี้ทุกคนอย่าลืมกันนะ ในส่วนของ tier S นะคะถามว่าดีไหมทุกตัวดีหมดเลยนะทุกคนแต่ว่าบางตัวเช่นตัวของเมคานะคะจะใช้เฉพาะเนาะ episode ที่ 18 นะคะหลังสุดเลยเนาะตรงนี้นะคะแล้วก็อ๋อไม่ใช่สิไม่ใช่ episode ที่ 18 เป็นในส่วนของ episode ที่เป็น Beast Yeast ทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วนะคะตัวอื่นๆเนาะก็จะใช้ได้เช่นอะถ้าเป็นตัวของพ่อ Dark นะคะที่ Awake เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะใช้กับทีมนะคะทีม Dark เลยตรงนี้ค่ะที่สามารถลงด่านได้เคลียร์ด่านได้แต่อาจจะพวกเคลียร์บอสอาจจะยังไม่เคลียร์ขาดขนาดนั้นแต่ถามว่าเซตลงได้ไหมลงได้ค่ะแต่เงื่อนไขคือ2ตัวนี้จะต้องทำ candy วิเศษด้วยเพราะฉะนั้นแล้วหลายคนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่อาจจะยังไม่เหมาะสักเท่าไหร่ในการที่ต้องหาวัตถุดิบในการทำเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเซฟก็เลยจะแนะนำข้างบนเนาะเพราะว่ามันทำ candy น้อยที่สุดแล้ว ในส่วนของเซลิลี่ค่ะเซลิลี่เนี่ยเซฟรู้สึกว่ามันช่วยหยุดมอนนะคะหมู่ได้ดีแล้วก็ทำ damage หมู่เพราะฉะนั้นแล้วนะคะช่วยในการลงได้ค่อนข้างโอเคเลยค่ะ ต่อมานะคะนี่ค่ะเป็นอีกหนึ่งตัวแท้งที่ค่อนข้างดีมากๆเลยเพราะเขาสามารถ heal ตัวเองได้ด้วยเวลาเขาใช้ skill เพราะฉะนั้นแล้วตัวของน้องมัมมี่นะคะหรือเฟตูชิเน่เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆแถมสามารถแลก epic นะคะเป็นในส่วนของ mileage ได้นะคะเพราะน้องเป็น epic เนาะนะคะแลกได้ดีมากๆนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเล่นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉัน heal tank ไม่ทันแล้วแท้งตายก่อนเธอลองมาใช้ตัวนี้ดูนะคะมีอมตะด้วยนะคะรอบหนึ่งนะคะแล้วก็น้องเมคาเนาะตัวนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีเหมือนกันนะคะแต่อาจจะฮิวช้ากว่าน้องครีมสดนะคะ ตัวของน้องดอกท้อนั่นเอง อุ้ยมันเด้งทุกคนนะคะเอาใหม่อ่ะดี ปรับโหมดอ่อนเอ้ยนะคะเมื่อกี้เด้งนิดหนึ่งเอาโอเคค่ะน้องดอกทอนนะคะก็ดีเหมือนกันลองใช้เป็นคุณทำล้วนก็ได้หรือลดความเสียหายก็ได้นะคะแต่น้องเนี่ยจะตายง่ายเนาะกว่าตัวของครีมสดครีมสดบางครั้งก็เป็นเขาเรียกไงอมตะนะคะมันก็เลยไม่ตายเพราะฉะนั้นแล้วลองเลือกดูว่าจะใช้ตัวไหนนะคะต่อมาค่ะสายฟ้านะคะที่ไป combo กับตัวอัศนีซึ่งใช้ในบางด่านเท่านั้นนะคะบางด่านก็ยังไม่ผ่านก็จะยังไม่ใช้เนาะก็จะมีนะคะน้องเลมอนเนดนะคะแล้วก็ตัวของ Shiny Glister นั่นเองที่เซฟจะใช้นะคะตัวของ เลมอนเนดนะคะเป็นโจมตีล้วนส่วนน้อง Shiny Glister จากที่เซฟลองเล่นอ่ะมันอยู่ที่สถานการณ์ทุกคนก็คือใช้ได้ทางที่เป็นในส่วนของอัตราครินะคะแล้วก็ในส่วนของคู่ทำล้วนก็มีเช่นกันค่ะ ตัวนี้นะคะ Snapdragon ก็ยังสามารถใช้ลง arena ได้นะคะลงด่านก็ได้เหมือนกันแล้วก็ครีมสดค่ะเป็นตัว special ทั้ง2ตัวตัวเยติกับตัว Snapdragon จะไม่โดน damage ใดๆเลยนะคะส่วนน้องครีมสดเนี่ยถ้าเกิดใช้ skill ก็จะไม่โดนเนาะแต่ถ้ามันหมด loop ที่เขาใช้ cool time อันนี้ค่ะก็จะโดน skill ตามปกติเลยเพราะฉะนั้นแล้วนะคะลองเลือกดูว่าเพื่อนๆไหนชอบตัวไหนอยากจะใช้ตัวไหนนะคะในการเล่นนั่นเองค่ะก็จะมี2อันดับนะคะที่เซฟแนะนำส่วน tier ถัดมานะคะ tier ระดับ A ก็สามารถเล่นได้นะคะอาจจะปั้นไว้ใช้ในอนาคตได้เดี๋ยวมีตัวไหนเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็น TierList ที่เซฟเนี่ยจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ในส่วนของ tier A จะมีบางตัวนะคะที่เซฟใช้ในบางโอกาสแล้วก็เราปั้นติดมาก็ได้ค่ะเช่นพวกที่จะช่วยในส่วนของการเพิ่ม damage นะคะของสมาชิกในทีมตรงนี้นะคะตัวของน้องมะม่วงเนาะแต่มันต้องทำ candy นะคะหรือตัวไหนที่เราจะใช้ในบางด่านเช่นด่านที่ episode ที่18นะคะที่เฉพาะด่านมากๆอะไรเงี้ยค่ะก็มีใช้เหมือนกันซึ่งถามว่า แสงจันทร์ดีไหมแสงจันทร์ที่จริงมันก็ดีนะคะ แต่เซฟรู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะเซฟเนี่ยแบ่ง tier จาก SS บวก SS แล้วก็ S ที่จริงมันเป็น 3 tier ย่อยเข้าไปอีก แล้วก็ A B C D อีกเนาะตรงนี้เซฟยุบรวมในบางส่วนนะคะ ให้มันเข้าใกล้ที่สุดเนาะจะได้ไม่ range กว้างเกินไป แต่ถ้ายิ่งกว้างอะค่ะ มันก็ยิ่งจะละเอียดถูกต้องไหมทุกคนนะคะ แต่นี้เซฟก็ถือว่าคัดมาเพื่อนๆแล้วก็คือโฟกัสที่ SS กับ S ก่อน ส่วน A เนี่ยอาจจะเป็น option ที่เราเลือกอีกทีนึงว่าเราอยากจะได้ตัวไหนนะคะ tier B นะคะสามารถใช้ได้ในช่วงแรกๆหลังๆเนี่ยอาจจะต้องใช้เฉพาะทางในการที่จะต้องผ่านด่านแหละ ถามว่าทำไมบางตัวถึงไม่ได้ใช้ยกตัวอย่างนะคะ เช่นตัวของแวมไพร์ค่ะ แวมไพร์เนี่ยมันกัดเป้าหมายเดี่ยวแรงก็จริง แต่ถ้าให้เราเทียบกับตัวการที่เราจะต้องแลกตัวฟรีสักหนึ่งตัว โดยการเราต้องเสีย mileage ถ้าเทียบความคุ้มค่าระหว่างแวมไพร์กับตัวของแคมูเล่แคมูเล่เนี่ยกินขาดมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเนี่ยจะใช้ในส่วนของแคมูเล่ค่ะในการเล่นนะคะเคลียร์บอส ถ้าทุกคนลองอ่านเหมือนเซฟจะลองเปรียบเทียบตัวที่จะใช้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วมันเลยเห็นภาพชัดนะคะ ว่าจะเป็นตัวไหนได้บ้างที่เราจะใช้ เมื่อกี้เซฟลืม 1 ตัวไปค่ะทวิสลี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ damage ค่อนข้างดีนะคะ แต่เซฟรู้สึกว่าถ้าเกิดต้องเลือก fix เฉพาะจะเป็น TSS มากกว่า ตรงนี้ค่ะจะไปใช้ในส่วนของศึกแห่งผู้พิทักษ์อีกรอบหนึ่งได้ค่ะ จะเป็นประมาณนี้สำหรับการจัด TierList ในครั้งนี้นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราดูตัวใหม่นะคะ ว่ามีอะไรจะเข้ามาบ้าง ตรงนี้ก็คิดว่าผู้เล่นใหม่หรือคนที่เล่นอยู่แล้วนะคะ จะได้ปั้นไปในทางใกล้ๆเคียงกัน แล้วก็บางตัวเนี่ยที่เซฟเลือกมานะคะ ก็คือบางตัวมันสามารถกรุ๊ปไปใช้ในส่วนของ arena ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ปั้นมาไม่เสียหายอย่างแน่นอน แล้วก็ได้ใช้งานจริง ๆ ค่ะ ทุกคนก็เซฟพยายามให้มันคุ้มค่าเนาะหลังจากนี้นะคะอาจจะเป็นในส่วนของการเจาะลึกแต่ละตัวเพิ่มเติมก็ได้ เพราะว่า นอกจากว่าพอมีคนถามเยอะปุ๊บบางทีเราอยากจะเจาะลึกเช่น สมบัติที่ควรใช้คู่ด้วย หรือ ท็อปปิ้งที่ใช้หรือบิสกิตก็ตาม ตรงนี้ค่ะแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยพยายามลงในส่วนของบิสยีสกันเยอะๆนะคะ เพราะบิสยีสเนี่ยมันให้บิสกิตดีมากๆเลยนะคะ แล้วถ้ายิ่งมีบิสกิตการลงทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นมากๆแบบโคตรเลยทุกคนเพราะอะไร ถ้าเราได้บิสกิตที่เป็นออฟลองลดความเสียหาย จะสามารถนะคะทำให้ตัวละครยืนถึกได้มากขึ้นกว่าเดิม ตัวนี้ค่ะคือเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเซฟขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย